เคยสงสัยกันไหมครับว่าสีสันบนเสื้อผ้าที่เราใส่กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวอะไรได้บ้าง เบื้องหลังความสวยงามที่เราเห็น มันอาจจะมีทั้งอันตรายที่ซ่อนอยู่ แล้วก็มีทั้งภูมิปัญญาเก่าแก่ที่รอให้เราไปค้นพบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับในโลกของสีย้อมผ้ากันครับ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์ในห้องแลบไปจนถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าทึ่งมากๆเลย คำถามนี้เหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่เชื่อไหมว่าคำตอบมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย สีสันสดใสที่เราเห็นกันทุกวัน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมแฟชั่นที่แบบผลิตเสื้อผ้าออกมามหาศาล มันมาจากไหนกันแน่ แล้วมันมีราคาที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่หรือเปล่า
คำตอบส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็คือเจ้านี่แหละครับ สีย้อมสังเคราะห์ อย่างในภาพนี้คือสีเอโซ ซึ่งเป็นสีย้อมเคมีที่นิยมมากที่สุดในอุตสาหกรรมสิ่งทอเลย เพราะมันให้สีสดจัดจ้าน ผลิตง่าย แล้วก็รวดเร็วทันใจ แต่ว่าเบื้องหลังความสดใสที่เห็นเนี่ย มันก็มีด้านมืดซ่อนอยู่เหมือนกันครับ
และนี่แหละครับ คือประเด็นที่น่ากังวลที่สุด คือสีย้อมสังเคราะห์บางชนิดเนี่ย พอเข้าสู่ร่างกายของเรา มันสามารถแตกตัวกลายเป็นสารอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าอะโรมาติกเอมีนได้ ซึ่งสารตัวเนี้ยบางชนิดเป็นสารก่อมะเร็งครับ ถือเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพทั้งกับคนผลิต แล้วก็คนที่สวมใส่เลย แต่ว่าในทุกปัญหามันก็มักจะมีทางออกซ่อนอยู่เสมอใช่ไหมครับ ที่น่าสนใจก็คือทางออกของปัญหาสมัยใหม่นี้เนี่ย มันคือการย้อนกลับไปหาภูมิปัญญาดั้งเดิมจากธรรมชาตินี่เองครับ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับร้อยร้อยปี
ภาพนี้มันบอกเล่าเรื่องราวได้ชัดเจนมากเลยครับ จากฝั่งซ้ายที่เป็นโมเลกุลสารเคมีที่ซับซ้อนในโรงงานอุตสาหกรรม มาสู่ฝั่งขวาที่เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติล้วนๆ เรียบง่าย ปลอดภัย แล้วก็หาได้จากรอบๆตัวเรานี้เอง
ทีนี้ทำไมเราถึงควรหันมาสนใจสีย้อมธรรมชาติกันล่ะ โอ้โห ข้อดีนี่เยอะเลยครับ อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอน แล้วน้ำทิ้งจากการย้อมเนี่ยก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บำบัดง่ายกว่าเยอะ แถมยังช่วยสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า มีเอกลักษณ์ มีเรื่องราว ซึ่งมันก็คือการอนุรักษ์ภูมิปัญญา แล้วก็สร้างรายได้ให้ชุมชนไปพร้อมๆ กันเลย
เอาละครับ พอเห็นข้อดีกันแล้ว ทีนี้เรามาลงลึกในกระบวนการกันดีกว่า ซึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเตรียมเส้นใยครับ ขั้นตอนนี้เปรียบไปก็เหมือนกับการเตรียมผืนผ้าใบให้ขาวสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อให้พร้อมสำหรับการลงสีที่สวยงามต่อไปนั่นเอง
ก่อนที่เราจะลงสีสวยๆ อะไรลงไปได้เนี่ย ด่านแรกเลยก็คือต้องจัดการกับเจ้าเส้นฝ้ายดิบๆ นี่ก่อนครับ เพราะตามธรรมชาติแล้ว บนเส้นใยมันจะมีไขมัน มีแว็กซ์บางๆ เคลือบอยู่ เหมือนเป็นฟิล์มบางๆ ที่จะขัดขวางไม่ให้สีมันซึมเข้าไปเกาะติดได้อย่างถาวรนะครับ
กระบวนการนี้ต้องบอกเลยว่าละเอียดอ่อนมากครับ เริ่มจากซักด้วยพวกด่างๆ อย่างโซดาไฟ โซดาแอช เพื่อกำจัดไขมันออกไปก่อน จากนั้นก็เอาไปต้มช้าๆ ครับ ค่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ เพื่อให้สิ่งสกปรกที่เหลือมันหลุดออกมาจนหมด พอต้มเสร็จก็ต้องล้างให้สะอาดจริงๆ ล้างด้วยน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นจนแน่ใจว่าไม่เหลือสารเคมีตกค้าง แล้วค่อยนำไปตากให้แห้งสนิท และนี่คือเคล็ดลับของช่างฝีมือเขาเลยครับ เป็นวิธีเช็คคุณภาพที่ง่ายๆ แต่ฉลาดมากๆ ก็คือเอาเส้นฝ้ายที่แห้งแล้วเนี่ยไปวางบนผิวน้ำ ถ้ามันจมลงไปในน้ำภายใน 10 วินาที ก็แปลว่า โอเค เส้นใยของเราสะอาดเกลี้ยง พร้อมจะดูดซึมน้ำและสีย้อมแล้ว เพราะไขมันที่ทำให้น้ำเกาะไม่ติด มันหายไปหมดแล้วนั่นเองครับ
พอเตรียมผืนผ้าใบเราเสร็จแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ผมว่ามันเหมือนการเล่นแร่แปรธาตุเลยครับ นั่นก็คือการสกัดสีสันจากธรรมชาติ เราจะมาดูกันว่าพืชธรรมดาธรรมดารอบตัวเราเนี่ยจะกลายมาเป็นสีสันที่สวยงามบนผืนผ้าได้ยังไง
หัวใจสำคัญของขั้นตอนนี้อยู่ที่คำว่า สารช่วยย้อม หรือที่เขาเรียกกันว่ามอร์แดนต์ครับ คิดภาพง่ายๆ เลยนะครับ มันเหมือนเป็นกาวหรือแม่สื่อที่ช่วยจับคู่โมเลกุลของสีจากพืช ให้ไปเกาะติดแน่นๆ กับเส้นใยฝ้าย ทำให้สีมันติดทน ไม่ซีดจางง่ายๆ ครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ เราจะเริ่มจากวัตถุดิบแค่ชนิดเดียวเลย นั่นก็คือใบหูกวาง ซึ่งเป็นพืชที่หาได้ง่ายมากๆ ในบ้านเรา พอนำมาต้มสกัด เราก็จะได้น้ำย้อมสีพื้นฐานออกมาเป็นโทนสีเหลืองอมน้ำตาลแบบนี้ครับ ทีนี้มายากลแรกก็เริ่มขึ้นครับ พอเราเอาเส้นฝ้ายที่ย้อมสีจากใบหูกวางเมื่อกี้ ไปจุ่มในสารช่วยย้อมตัวแรก ซึ่งก็คือน้ำปูนใสที่มีฤทธิ์เป็นด่างปุ๊บ เห็นไหมครับ สีมันจะเข้มขึ้น สดขึ้นทันทีเลย
แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนแม่สื่อดูล่ะครับ จากใบหูกวางอันเดิมเป๊ะๆ เลยนะ แต่คราวนี้เราเอาไปแช่ในสารช่วยย้อมอีกตัว คือน้ำสนิมเหล็ก ผลที่ได้นี่คือคนละเรื่องเลยครับ กลายเป็นสีเทาเข้มๆ เกือบดำไปเลย
และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์สุดท้าย น่าทึ่งไหมครับ จากพืชแค่ชนิดเดียว แต่พอเราใช้สารช่วยย้อมที่ต่างกัน เราก็เนรมิตสีสันออกมาได้สารพัดเฉดเลย นี่แหละครับ พลังของเคมีจากธรรมชาติที่ทั้งสวยงามและปลอดภัย
ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้ว ลองไปดูกันดีกว่าครับว่า ในชีวิตจริง เขานำความรู้นี้ไปใช้สร้างสรรค์ผลงานกันยังไง ผ่านเรื่องราวของชุมชนนักทอผ้าแห่งหนึ่งครับ
นี่คือเรื่องราวของกลุ่มทอผ้าจนตานีบ้านตรัง ที่ปัตตานีครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเขาก็น่าประทับใจมาก เกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงต้องการสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ตารางนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า งานฝีมือเหล่านี้มันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจจริง ๆ จะเห็นว่ายิ่งลายมันซับซ้อน ราคาก็จะสูงตามไปด้วย ซึ่งมันก็คือค่าฝีมือ ค่าทักษะ และเวลาที่ช่างทอเขาทุ่มเทลงไปในผ้าแต่ละผืนนั่นเองครับ
จากเรื่องของชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทีนี้เราลองถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้าง ว่างานฝีมือเหล่านี้มันมีความสำคัญในระดับวัฒนธรรมยังไง
งานฝีมือแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่การทำของขายนะครับ แต่มันคือจิตวิญญาณ คือตัวตนของคนในท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่ที่น่าเสียดายก็คือ ภูมิปัญญาในงานช่างศิลป์หลายๆอย่างกำลังจะค่อยๆ หายไปตามกาลเวลา
ดังนั้นการที่เราเลือกซื้อเลือกสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากช่างฝีมือเหล่านี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การได้ของสวยๆ มาใช้นะครับ แต่มันคือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ในการช่วยกันต่อลมหายใจ ให้มรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของเราให้ยังคงอยู่ต่อไป เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาในวันนี้ มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ครับ เราได้เห็นแล้วว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กับภูมิปัญญาโบราณเนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงข้ามกันเลย แต่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างน่าทึ่งคำถามก็คือ แล้วเราจะเอาบทเรียนจากเรื่องสีย้อมผ้านี้ ไปปรับใช้เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนในเรื่องอื่นๆเนี่ยได้อย่างไรบ้าง